จริงๆผมซื้อที่แปลงนี้ซื้อที่เริ่มแต่ซื้อที่เลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซื้อที่แปลงนี้แต่ให้ พ่อตาเป็นคนทำมันเพราะแปลงนี้เป็นแปลงมันเนาะมันสำปะหลัง ก็คือแปลงนี้เรามองตัวผมเองนะครับผมเป็นคนชอบป่าอยู่แล้วเราก็ย้อนไปว่าตอนเด็กเนี่ยเรากินเราใช้เราอยู่อะไรบ้างพอเราสืบค้นไปเรื่อยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มสูญพันธุ์แล้วถ้าย้อนกลับเมื่อไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยของกินเนี่ยแบบมหาศาลมากแทบจะไม่ต้องซื้อต้องจ่ายกันเลยแต่มาปัจจุบันเนี้ยหนึ่งเลยเหลือผักไม่กี่อย่างเราก็มองผักพวกเนี้ยเราไม่เคยกินตอนเด็กเลยแต่เราต้องกลับมากินถูกบังคับกินได้ไงเราก็เลยกลับมาสะสมพันธุกรรมพืชพยายามเอาสิ่งที่คนบรรพบุรุษเราเนี่ยพยายามรักษาและสืบทอดมาให้เราเนี่ยเราจะต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อไม่ให้มันสูญพันธุ์เพื่อให้มันอยู่กับเราให้ได้ นี่คือปัญหาของวิกฤตของพันธุกรรมพืชในประเทศไทยทุกวันนี้ สิ่งแรกเลยรู้จักพันธุกรรมพืชก่อนเลยสองรู้จักผักกินได้ผักที่ไม่มีในตลาด สามการเลี้ยงกบการเลี้ยงปลาแล้วก็พอกิจกรรมการเลี้ยงชันโรงการเผาถ่านการเลี้ยงไก่การทำขนมการแปรรูปผลผลิตที่อยู่ในสวนเราเนี่ยผลไม้ต่างๆเราสามารถมาแปรรูปได้หมดเลย การรู้จักดินการรู้จักน้ำการออกแบบพื้นที่ ทำให้เรามาเรียนรู้ได้หมดเลย จุดที่นักท่องเที่ยวมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ เราก็จะมาเช็คอินก่อนเลือก welcome drink ที่บ้านสวนลุงแสบก่อน พอ welcome drink เสร็จปุ๊บเราก็จะพาไปจุดต่างๆเริ่มจากจุดแรกก็คือกลุ่มหลงดอยเราจะไปชมผ้าโบราณลายปักโบราณพิพิธภัณฑ์โบราณของชาวเขา พอเราถึงจุดจุดนั้นเสร็จเราก็จะไปเข้าไปสวนผลไม้ ผลสวนผลไม้เนี่ยก็จะมีผลผลไม้ตามฤดูกาลก็จะมีทุเรียนมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงแก้วขมิ้นลำไย พอจบจากสวนผลไม้เสร็จเราก็จะพาไปกลุ่มปักผ้าอิวเมียนเพราะชาวบ้านตรงนั้นเขาจะเป็นวิถีชีวิตเขาอยู่แล้วเขาปักกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แล้วอันเนี้ยเป็นธรรมชาติมาก พอเสร็จจากอิวเมียน เราก็จะย้อนกลับมาที่บ้านสวนลุงแสบเพื่อรับประทานอาหารเขาเรียกว่ากินสัมมปีกินสิ่งที่มีอยู่ในสวนเนี่ยว่าเราจะสามารถกินอะไรได้บ้างเราจะเก็บของในสวนเนี่ยมาให้ชิมให้ทานรับรองว่าไม่เคยเจอที่อื่นแน่นอน เขาให้เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีจริงๆ อย่างถ่านเนี่ยเราเผาก็เผาธรรมดาแต่พอมาให้ได้ความรู้จากคณะอาจารย์ทำให้เรานำถ่านที่เรามีมาแปรรูปเป็นสบู่ ครีมพอกหน้าที่ไม่ได้ไม่ได้เลียนแบบที่อื่นเป็นสิ่งใหม่ที่ตลาดต้องการ ซึ่งขอบคุณ อี แอล โอ มากแล้วก็ยังไม่แค่นั้นนะครับ ขนมดอกดินสิ่งที่เรามีอยู่อีกแล้วขนมดอกดินเนี่ยเราก็ทำแบบโบราณเนาะพออาจารย์มาส่งเสริมให้ความรู้มันสามารถต่อยอดไปได้อีกไกลมากเลยเป็นขนมที่ทันยุคทันสมัยทำให้เราเปิดช่องทางเปิดโลกทัศน์ แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก อยากให้ทุกชุมชนเนี่ยที่กำลังคิดจะเริ่มเป็นเส้นทางท่องเที่ยวหรือตลาดชุมชน ได้ลองเข้าไปกับ จี แอล โอ สมัครเลยครับ ผ่านไม่ผ่านสมัครไปก่อน เดี๋ยวเขาจะมีการการันตีการสัมภาษณ์เรื่องของ ความสามารถและศักยภาพของแต่ละชุมชน